เฮ้ยกูโคตรเบื่อเลย เฮ้ยไอสัตว์นี่มึงเอาของมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาดิเข้ามาดิเออ ไอ้ทำอะไรเพื่อนกู เฮ้ย น้อยนะ เอ๊ะ น้องโดนขาเพื่อนตัวเองเข้ามาไอ้น้องต่อยต่อยต่อยเลยต่อยเลย มองไรอ่ะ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 โดนลุมโดนลุมไอ้นี่มันขี้ลุมนี่วะเอาระเบิดไป เฮ้ยเขาผิดกฎ เฮ้ย โอ้ยแม่งมีซอมบี้ด้วย ขอลุดไป จำ นี่ไฟฟ้า คือมาฆ่ามัน คิดว่าจะฆ่าได้ง่ายๆเหรอ เอาหัวมา ยี่เฮ้ยต่อยต่อยแกตายแน่แกทำผิดกฎของพวกเรา เออ เฮ้ยอีเฮ้ยหายไปไหน อี ปืนใหญ่ ปิ้ว ยี่ ทำไร หน่อยเนี่ย เอ้ยเข้ามาเลย อีนี่แน่นี่แน่ เจ็บเจ็บเอื้อ เอื้อเอื้อเอื้อ เฮ้ย หมดแล้วสินะ เอามาแล้วเพลงกูได้คนเดียวแล้วเอ้ย กูได้คนเดียว เอ้ย yes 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 เยอะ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 เฮ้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 โอ้